สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 8 ตุลาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อเตรียมขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวันที่ใกล้จะมาถึงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็ได้ออกมาเตือนว่า จีนอาจนำคำพูดของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อมาใช้เป็นข้ออ้างในการซ้อมรบเพื่อข่มขู่ไต้หวัน ขณะที่กระทรวงกลาโหมก็ได้รับข่าวกรองว่าในวันชาติจีนอาจยิงจรวดข้ามเขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวัน และทำให้สถานการณ์บริเวณสองฝั่งช่องแคบตึงเครียดยิ่งขึ้น
ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อกล่าวถึงทฤษฎีมาติภูมิเป็นครั้งแรกในงานราตรีฉลองวันชาติซึ่งถูกเผยแพร่ผ่านสื่อต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติเตือนว่าจีนอาจนำคำพูดของประธานาธิบดีมาใช้เป็นข้ออ้างในการจัดซ้อมรบเพื่อข่มขู่ไต้หวันโดยวันที่ 8 ตุลาคมกระทรวงกลาโหมตรวจพบการก่อกวนของเครื่องบินจีน 12 ลำ มี 8 ลำรุกล้ำแนวกึ่งกลางช่องแคบของไต้หวันและยังมีเรือรบ 7 ลำและยังได้รับข่าวกรองว่าจีนอาจยิงจรวดข้ามเขตการป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันในวันที่ 10 ตุลาคม
当天是国庆，我们也一定提高我们的各种在国防上安全的监控。
การจัดซ้อมรบใหญ่ในอดีตที่จีนกระทำต่อไต้หวันครั้งแรกคือการเยือนไต้หวันของนางแนนซีเพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐซึ่งเยือนไต้หวันปี 2566 ก่อให้เกิดการตอบโต้ที่รุนแรงจากจีนและเปิดการซ้อมรบด้วยกระสุนจีนรอบไต้หวันครั้งที่ 2 ในปีนี้พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมจีนได้เปิดแผนซ้อมรบร่วม Joint Sword 2024A นักวิชาการเชื่อว่าหากจีนจัดซ้อมรบร่วมอีกครั้งมีความเป็นไปได้ว่าเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการเมือง 70% และด้านทางทหาร 30% และเป็นการแสดงให้โลกภายนอกเห็นว่ามีความสามารถในการควบคุมช่องแคบไต้หวัน
คุณผู้ชมคะหน้าสถานีรถไฟเถาหยวนมีผับเวียดนามแห่งหนึ่งจัดให้มีการเต้นโคโยตี้และเปิดปาร์ตี้ยาเสพติดเพื่อดึงดูดแรงงานต่างชาตินะคะโดยเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้อัยการได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า100 นายลงพื้นที่ตรวจสอบปรากฏว่ายึดยาเสพติดได้กว่า800 ซองและควบคุมตัวแรงงานต่างชาติ300 คนที่ต้องสงสัยว่าเสพยาเสพติดไปสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจนำรถมาควบคุมแรงงานต่างชาติจำนวนมากกลับไปยังสถานีตำรวจผับเวียดนามแห่งนี้เปิดให้บริการอยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟเถาหยวนโดยมีการจัดกิจกรรมเต้นโคโยตี้และจับฉลากเพื่อดึงดูดแรงงานต่างชาติให้มาเข้าร่วมปาร์ตี้เสพยาในผับเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า100 นายได้บุกเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวตรวจยึดยาเสพติดได้เกือบ800 ซองพร้อมทั้งควบคุมตัวแรงงานต่างชาติอีก348 คนมาทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยพนักงานและลูกค้าที่อยู่ในผับแห่งนี้เป็นชาวเวียดนามทั้งหมดและห้ามชาวไต้หวันเข้าไปใช้บริการซึ่งที่ผ่านมามีลูกค้าเคยถูกจับเพราะมียาเสพติดในครอบครองหลายต่อหลายครั้งซึ่งผลการจับกุมเมื่อกลางเดือนมิถุนายนปีนี้ก็สามารถตรวจยึดทั้งยาเคและบุหรี่ที่มีส่วนผสมของเคตามีน สภาตรวจสอบไต้หวันพบว่าแรงงานต่างชาติประสบอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บจากการทำงานมากกว่าแรงงานไต้หวันถึง 2.5 เท่านะคะ ดังนั้นเพื่อลดการเกิดอุบัติภัยในการทำงาน สมาคมพัฒนาแรงงานต่างชาติ จึงนำเทคโนโลยี VR มาใช้ในการฝึกอบรม ด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัยคาดจะเริ่มส่งเสริมตามนครและเมืองต่างๆในปีหน้า
เมื่อปีที่แล้วนักเรียนเวียดนามรายหนึ่งเสียชีวิตเพราะถูกรถเข็นทับขณะฝึกงานในโรงงาน เมื่อเดือนมกราคมปีนี้แรงงานไทยประสบอุบัติเหตุตกทะเลคอหักขณะที่ทำงานที่ท่าเรือไทเปเสียชีวิต แม้ว่าแรงงานต่างชาติที่ทำงานในโรงงานหรือไซต์งานก่อสร้างนั้นเงินเดือนจะสูงกว่าผู้อนุบาลและมีวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ในความเป็นจริงแล้วสภาพแวดล้อมการทำงานในโรงงานมักมีความเสี่ยงสูงแฝงอยู่จากการสำรวจของสภาตรวจสอบพบว่าแรงงานต่างชาติประสบอุบัติเหตุในที่ทำงานจนเป็นเหตุให้ทุพพลภาพมากกว่าแรงงานไต้หวันถึง 2.5 เท่า
台湾的外籍移工越来越多，但是我们的移工在台湾的，他因为职业灾害受伤或者失能，甚至于死亡的比例，几乎是台湾的工人的2.5倍。
เมื่อแรงงานต่างชาติประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน การรักษาพยาบาล เงินชดเชย การทำกายภาพ และมาตรการอื่นๆ มักจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ และเมื่อพิการก็แทบจะหมายถึงการสิ้นสุดอาชีพการงานของพวกเขา
Jadi dia kena amplas, amplasnya putus, itu kena hidungnya ini, hidungnya pecah. Jadi sampai dia putus tengkoraknya, sama matanya ini sekarang penglihatannya tinggal mungkin 30%.
แรงงานต่างชาติเรียนการใช้รถยกผ่านเทคโนโลยีการจำลองให้เสมือนจริง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจ Indonesia ประจำกรุงไทเป ได้จัดอบรมความปลอดภัยผ่านเทคโนโลยี VR เพื่อให้แรงงานต่างชาติเข้าใจวิธีการป้องกันและรับมือกับอุบัติเหตุในที่ทำงาน สมาคมพัฒนาแรงงานต่างชาติระบุว่าในปีหน้าจะส่งเสริมหลักสูตร VR ไปยังเมืองต่างๆ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้แรงงานต่างชาติในโรงงานต่างๆได้เข้าร่วมการฝึกอบรมเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุจากการทำงาน
คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนที่แล้วนครไถจงเกิดเหตุนักเรียนหญิงข้ามถนนและถูกรถเมล์ชนเสียชีวิตทางเทศบาลจึงเริ่มเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายการจราจรและรถโดยสารสาธารณะซึ่งจากข้อมูลล่าสุดของกระทรวงคมนาคมไต้หวันนะคะพบว่าระหว่างเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปีนี้นครไถจงมีจำนวนคนเดินเท้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอยู่ในอันดับหนึ่งของประเทศและยังเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วถึง6คน
กล้องวงจรปิดจับภาพรถเมล์สาย 159 คันนี้ไม่ได้ชะลอความเร็วและฝ่าไฟแดง ตำรวจที่กำลังลาดตระเวนอยู่ด้านหลังรีบไล่ตามและสกัดรถเมล์ไว้ตามข้อมูลล่าสุดของกระทรวงคมนาคมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปีนี้จำนวนคนเดินเท้าในไถจงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร 32 รายซึ่งเพิ่มจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว 6 รายสูงที่สุดในไต้หวันและยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 175 รายซึ่งน้อยกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง 26 รายซึ่งยังสูงสุดในประเทศด้วย
直接绿灯过马路，如果还是有车会直接闯过去啊。
กองคมนาคมไทจงระบุว่าจะอาศัยโครงการทำถนนและปรับกำหนดเวลาสัญญาณไฟจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุ และก่อนสิ้นปีจะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจจับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย และจะเพิ่มกล้องวงจรปิดตรวจจับอีก 20 แห่ง
ขนมไข่ขี้ผึ้งเป็นลูกอมที่ถูกห่อด้วยขี้ผึ้งกำลังเป็นที่นิยมในจีนนะคะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ที่นครเกาสงก็ได้เพิ่มการตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการแผงลอยในตลาดกลางคืนหลายแห่ง มีการจำหน่ายขนมไข่ขี้ผึ้งซึ่งมีสารให้ความหวานไม่สอดคล้องตามเกณฑ์มาตรฐาน จึงต้องระวังโทษตามกฎหมาย เมื่อเร็วๆนี้ที่นครเกาสงได้ทำการตรวจสอบตลาดกลางคืน ร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าออนไลน์ พบว่าตลาดกลางคืนเหรินอู่ปากว่าและตลาดกลางคืนต้าเซอร์ล้วนมีการจำหน่ายขนมไข่ขี้ผึ้งซึ่งเมื่อส่งไปตรวจสอบก็พบว่าขนมไข่ขี้ผึ้งเหล่านี้มีสารให้ความหวานเกินเกณฑ์มาตรฐาน ขนมไข่ขี้ผึ้งเนื่องจากมีสีสันหลากหลาย จึงกำลังเป็นที่นิยมในประเทศจีน โดยในไต้หวันต้องผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เท่านั้นจึงจะสั่งซื้อได้ ทั้งนี้แม้ว่าขนมไข่ขี้ผึ้งจะระบุว่าเป็นแยมผลไม้หรือเป็นน้ำเชื่อมแล้วนำมาเคลือบด้วยขี้ผึ้งแต่เนื่องจากขี้ผึ้งมีราคาค่อนข้างสูง ทางเทศบาลจึงกังวลว่าจะมีคนนำเอาขี้ผึ้งในภาคอุตสาหกรรมมาใช้แทน ซึ่งเมื่อรับประทานไปแล้วจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพ ดังนั้นจึงต้องเพิ่มการตรวจสอบให้เข้มงวดยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันนะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ